สวัสดีครับ มาพบกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ป หก ep เก้า นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างกันเลย แสดงวิธีหาคำตอบนะครับ ข้อที่หนึ่ง ปิ่นตัดผ้าเพื่อทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอ่าคำว่าหน้าจั่ว จากนั้นครับ เขากำหนดมาว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่เท่าใด พื้นที่เท่าใด แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ให้เราหาพื้นที่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมีว่าอย่างไรจำได้ไหมเอ่ย อ่า บอกเลยครับ พื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ อ่าเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ อ่าความยาวฐานคูณ ความสูง โอเค นี่คือสูตรนะครับที่เราต้องใช้ ใช้ไปตลอดเลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูนะครับลำดับแรกเลยนะครับเราก็เขียนวิธีทำนะครับโจทย์กำหนดอะไรมาเราก็เขียนนะครับ อ่า โจทย์กำหนดมานะครับจากนั้นครับเราก็มาหาพื้นที่ก่อนว่าถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งผืนนะครับเราจะใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับเราก็เอาสูตรนะครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเลยครับ สูตร นะครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะครับจากนั้นนะครับหนึ่งผืน อ่า เรามาดูนะครับหนึ่งผืนเป็นยังไง หนึ่งผืนต้องใช้ผ้าเศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบเจ็ดคูณสามสิบนะครับ เราก็ได้คำตอบนะครับคือ สี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตรนะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดคูณสิบห้าเท่ากับสี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตรนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าหนึ่งผืนต้องใช้สี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตรแต่โจทย์ครับ โจทย์กำหนดโจทย์ให้เราหา จำนวนกี่ผืนครับหนึ่งร้อยยี่สิบผืนแสดงว่าเราต้องเอาสี่ร้อยห้าไปทำอะไรกับหนึ่งร้อยยี่สิบครับ อ่าเอาไปคูณใช่ครับเราก็เอาไปคูณเลยครับ เราก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณด้วยสี่ร้อยห้าได้คำตอบคือ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยว่าผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่ทั้งหมด อ่า สี่หมื่ นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ โอเคครับ เข้าใจไหมครับ อ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาเพิ่มความเข้าใจอีกข้อหนึ่งนะครับ เรามาดูข้อที่สองกันเลย ข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่าติ๊กนำกระดาษสีนำนำกระดาษสีนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร มาแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวทะแยงมุมนะครับ กระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด อ่า นี่เรามาดูนะครับ โจทย์ให้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร มาแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทะแยงมุม กระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใดนะครับ ก่อนอื่นครับ เรามาวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนนะครับ อ่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นยังไง อ่า ด้านทุกด้านเป็นยังไงกันครับ ยาวเท่ากัน ใช่ไหมครับ ซึ่งโจทย์กำหนดมาว่า ด้านแต่ละด้านยาว สิบห้า เซนติเมตร เสร็จทีนี้เขาบอกว่าถ้าแบ่งครึ่ง ใช่ไหมครับ แบ่งเป็นสองส่วน เราก็แบ่งครึ่งตามเส้นทะแยงมุม นี่ โจทย์ถามว่า แต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใดนะครับ เราก็มาดูครับ สูตรของรูปสามเหลี่ยมมีว่าอย่างไร อ่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง แสดงว่าฐานก็คือเท่าไหร่ครับข้อนี้ อ่า เราก็เอามาแยกก่อนเลย เราก็จะได้รูป รูปแบบนี้เลยใช่ไหมครับ อ่า เราก็จะได้เป็น ตรงนี้คือ สิบห้า ตรงนี้คือ สิบห้า ซึ่งอันนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ดังนั้นเราก็สามารถหาเราก็รู้ได้เลยว่าฐานคือ สิบห้า ความสูงก็คือ สิบห้า เราก็สามารถเอามาแทนในสูตรได้เลยนะครับ อ่า เราก็เขียนวิธีทำนะครับ อะไรโจทย์กำหนดอะไรมาเขียนให้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เขียนสูตรมาเลยนะครับ จากพื้นที่รูปนะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน เราก็มาแทนค่าเลยนะครับ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบห้าคูณด้วยสิบห้านะครับ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นั่นเองครับ แสดงว่าข้อนี้เราก็ตอบได้เลยว่าคำตอบคือ อ่าคำตอบคือ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ครูก็สอนเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนก่อนไปนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ป หก เล่มสอง แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสาม หน้า ยี่สิบแปด นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ